ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ซึ่งการดูดวงของเราวันนี้ก็คือการดูแบบ random เช่นเคยนะ ซึ่งเป็นการดูดวงแบบพลังงานรวม ภาพรวมภาพกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ คุณเป็นคนสำคัญในใจใครมาโดยตลอด น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ คุณเป็นคนสำคัญในใจใครมาโดยตลอด ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่2ไม้เท้า Two of Wands 5ไม้เท้า Five of Wands 10ไม้เท้า Ten of Wands ไม้เท้าเยอะเลยวันนี้ The Chariot โอเค เห็นภาพแล้วล่ะ อัศวินถ้วย Knight of Cups 6เหรียญ Six of Pentacles เอ้ย The Magician The High Priestess The Lovers โอ้เขาเคยจีบคุณไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ The Sun สุดยอด ใบนี้ไม่ได้ออกบ่อยๆราชินีถ้วย Queen of Cups และ The Hierophant โอเค มาขยายความกันนะครับไพ่วันนี้นะคุณเป็นคนสำคัญในใจใครมาโดยตลอดนะครับ คนคนนี้เป็นคนไม่ใกล้ไม่ไกลตัวคุณนี่แหละนะ เป็นคนกันเองผมเห็นแล้วนะครับเท้าความจากใบแรกแถวแรกตัวคุณเองมีโอกาสที่จะเพิ่งเปลี่ยนงานมาหรือเปล่า หรืออย่างน้อยก็อาจจะเคยเปลี่ยนงานบ่อย เป็นการค้นหาตัวเองแบบนี้ทำอะไรไปเรื่อยทดลองทำนู่นทำนี่เอาไม่พอใจ ลองไปทำอย่างอื่นดูจนคุณค้นหาตัวเองได้ คุณมีความสามารถสูงมาก แต่บ่อยครั้งในอดีตที่คุณมักจะต้องทำงานที่ไม่ตรงใจนัก หรือทำตามใจผู้ใหญ่ทำตามใจพ่อแม่แบบนี้นะครับ ซึ่งมันอาจจะนำปัญหามาให้คุณได้มากมายปัญหาจากผู้คนปัญหาที่คุณไม่ได้ก่อความมากคนมากความอะไรแบบนี้ แต่คุณก็ผ่านมาได้ด้วยดี เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะครับ คุณเป็นคนมีความสามารถหนักเอาเบาสู้ไม่ว่าคุณจะเคยเปลี่ยนงานมากี่งาน เคยทำอะไรมาบ้าง คุณสามารถเอาตัวรอดได้ดี และทำงานนั้นๆ ได้อย่างประสบความสำเร็จ อยู่ในเกณฑ์ดีที่คนรอบข้างพึงพอใจแบบนี้ และตัวคุณเองก็พึงพอใจในตัวเองด้วยเช่นกัน คุณมีความสามารถรอบด้านจริง ๆ นะครับ มีโอกาสที่คุณจะเป็นคนคล่องแคล่วว่องไว ใครๆก็ชื่นชมในทำนองนี้ว่าให้คุณหยิบจับอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จแบบนี้ นี่คือตัวคุณโดยพื้นฐานจากหน้าไพ่ชุดนี้นะครับ แล้วคุณอยู่ในใจใครมาโดยตลอดนะครับ เป็นคนที่มีโอกาสจะเคยร่วมงานกับคุณเนี่ยแหละ คนที่เคยร่วมงานกับคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานโดยตรง หรือลูกค้าคู่ค้าหุ้นส่วน connection ใดๆก็แล้วแต่ที่เขาเคยร่วมงานกับคุณมา หรือเคยเกี่ยวข้องกันใด ๆ ก็แล้วแต่ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมดังกล่าวนะ คุณอยู่ในสายตาเขามาโดยตลอด เขาเป็นคนที่เห็นความสามารถของคุณมาโดยตลอด และเขายังเป็นคนที่ได้เห็นจิตใจด้านดีของคุณอีกด้วย คุณไม่ใช่แค่ทำงานเก่งอย่างเดียว คุณมีจิตใจดี มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบบนี้ และมีโอกาสที่จะชอบทำบุญกุศลแบบนี้ และคุณมักจะทำบุญเงียบๆเป็นการส่วนตัวไม่ค่อยบอกใคร แต่เขาคนนี้มักจะได้อยู่ข้างๆคุณเวลาคุณทำบุญทำกุศล หรือทำสิ่งดีงามใด ๆ เขาจะได้เห็นนะครับ ประมาณนี้ มีโอกาสที่คนนี้จะเป็นมิตรสหายสายบุญของคุณด้วยนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ร่วมงานนะครับ เขาหรือเธอก็แล้วแต่จะมีโอกาสอยู่เคียงข้างคุณเวลาที่คุณไปทำความดีทั้งหลายนะครับ ประมาณนี้เรียกว่าพากันไปทำความดี พากันไปได้ดิบได้ดีแบบนี้ เขาคนนี้คอย support คุณอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาใดๆก็แล้วแต่ คุณเป็นคนสำคัญในใจของเขามาโดยตลอด มีแนวโน้มด้วยว่าแรกเจอกันใหม่ๆเนี่ย เขาจะปิ๊งคุณตั้งแต่แรกเห็นเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเคยพยายามจีบคุณหรือไม่ก็แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละท่านนะครับ แต่ใบนี้มาบ่งบอกว่าเขาชอบคุณปลื้มคุณประทับใจคุณตั้งแต่แรกเห็น เพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีโอกาสบอกความในใจหรือไม่ก็แล้วแต่ หรือบางคนบางเคสถึงขั้นจีบกันแล้ว แต่ไม่ประสบความสำเร็จก็แล้วแต่ จึงได้เป็นแค่เพื่อนอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะ คนนี้เคยชอบคุณมากปลื้มคุณมากนะ มีโอกาสที่จะเคยจีบคุณในบางท่านด้วยนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าการจีบกันหรือการชอบกันไม่เป็นผล ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาได้โดยลำดับ และณปัจจุบันนี้คุณกับเขายังคงเป็นแสงสว่างให้กันและกัน แปลตรงๆตีความตาม The Sun เลย The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ยิปซี ไม่ได้ออกกันบ่อยๆ ออกมาขนาดนี้บ่งบอกชัดเจนว่าคุณและเขาต่างเป็นโชคดีของกันและกัน การที่คุณกับเขาได้มาเจอกันทำให้คุณก็โชคดี เขาก็โชคดี เขาเจอคุณเขาก็โชคดี คุณเจอเขาคุณก็โชคดีแบบนี้ เป็นโชคดีซึ่งกันและกัน เป็นแสงสว่างให้กันและกัน ในวันที่มีความเครียดความมืดมนบ้าง ต่างคนต่างเป็นกำลังใจให้กันเป็นแสงสว่างให้กันและกันดังกล่าวนะครับ เขามองคุณในแง่ดีมากนะครับ นอกจากคุณจะมีความสามารถ มีความใจบุญ มีความใจดีดังกล่าว แล้วคุณยังดูน่าทนุถนอมในสายตาเขาอย่างมาก ใบนี้ออกมาไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายก็แล้วแต่พลังงานสลับฝั่งกันได้นะครับ ตีความว่าคุณเป็นคนที่น่าทนุถนอมอ่อนโยน เป็นคนที่เอาใจใส่คนรอบข้าง แล้วก็เรียกง่ายๆว่าคนส่วนใหญ่จะรักคุณนะ คนส่วนใหญ่คนปกติ คนส่วนใหญ่จะรักคุณ น้อยที่จะไม่ชอบคุณ และคนที่ไม่ชอบคุณก็จะบอกตรงๆเลยว่าแปลกคนนะ อันนี้ผมจะไม่วิจารณ์มาก แต่ถ้าใครไม่ชอบคุณได้นี่ก็พิลึกละนะ คนส่วนใหญ่ชอบคุณรักคุณ และทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกับเขาร่วมทำกันมา ตั้งแต่อดีตยันปัจจุบัน ไม่ว่าจะรู้จักกันมานานแค่ไหนก็แล้ว แต่ล้วนอยู่ในความทรงจำที่ดีของเขาทั้งสิ้น ถ้าทุกวันนี้คุณกับเขาแยกย้ายกันไปเติบโตแล้ว เป็นไปได้ที่คนคนนี้จะนึกถึงคุณอยู่แทบจะตลอดเวลา เวลาเขาไปเจอเพื่อนใหม่ๆ ไปเจอสังคมใหม่ๆ เขาอดไม่ได้ที่จะนึกเปรียบเทียบกับคุณ เขาจะมองเห็นว่าคุณดีกว่าคนอื่นเสมอ มองสภาพแวดล้อมเจอคนใหม่ๆ เพื่อนใหม่เจอคนรอบกาย เขานึกเปรียบเทียบกับคุณ แล้วเขามองว่าไม่เคยมีใครดีเท่าคุณ ไม่มีใครเข้าใจเขาเท่าคุณอะไรแบบนี้ คุณเป็นคนสำคัญในใจเขาเสมอเลยนะครับ แต่ถ้าหากคุณกับเขายังอยู่ใกล้ชิดกันช่วงเวลานี้ ยังคงทำงานด้วยกันอยู่ หรือมีความ เรียกว่ายังได้เจอกันอยู่ไม่ได้ห่างหายไปไหน คุณยังคงเป็นคนสำคัญในใจเขาตลอดเวลาเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกมากเหมือนสมัยก่อน อาจจะไม่ได้ออกอาการอะไรมากเหมือนสมัยแรกๆ เพราะว่าความเรียกว่าความสนิทสนมมันอาจจะทำให้กลมกลืนกัน เกิดความรู้สึกเป็นเพื่อนกันมากไปกว่าที่จะมาจีบกันอะไรแบบแต่ก่อนอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขากับคุณจะเคยกิ๊กกักกันมาก่อนไหมหรือว่าจะเคยมีความประทับใจเกินเพื่อนกันมาหรือไม่ก็แล้วแต่ คนคนนี้จะเป็นเพื่อนที่ดีในระยะยาวย้ำเลยว่าต่างคนต่างจะเป็นแสงสว่างให้กันและกันในระยะยาวนะครับเวลามีปัญหาใดๆคุณพึ่งพาเขาได้ เวลาเขามีปัญหาใดๆเขาก็พึ่งพาคุณได้เช่นกันประมาณนี้ รักษาไว้ให้ดีนะครับ คนใกล้ชิดของคุณคนนี้นี่แหละ ที่คุณคือคนสำคัญมากๆในใจเขามาโดยตลอดนะครับ ถ้าคุณมีคนใกล้ชิดหลายคนและอยากไปลองสังเกตดูว่าเป็นคนธาตุใดราศีใดนะครับ ลองไปสังเกตคนธาตุน้ำนะ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูโดดเด่นนะครับ ราศีตุลก็เด่นนะประมาณนี้โอเคครับ เดี๋ยวมาดูใบส่งท้ายท้ายสุดของวันนี้กันนะว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมหรือไม่มีคำเตือนหรือคำแนะนำใด ๆ หรือไม่ขอหนึ่งใบ 7เหรียญไม่ธรรมดา Seven of Pentacles ใบนี้มาในแง่ความสัมพันธ์ก็ต้องทำนายดีว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะยังคงเติบโตก้าวหน้าไปเรื่อยๆ นับวันยิ่งมีความสนิทสนมแน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ และก็ไม่แน่หากวันใดวันหนึ่งนะ อันนี้พูดจริงๆไม่ได้แซวเล่นนะ หากวันใดวันหนึ่งต่างคนต่างยังไม่มีใคร มีโอกาสที่จะกลับมาทบทวนความสัมพันธ์กันใหม่ว่าอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันเกินเพื่อนก็เป็นไปได้นะครับ กับคนนี้ทำเป็นเล่นไป ถ้าเขาเคยจีบคุณแล้ววางมือไปแล้ว เขาอาจจะกลับมาจีบคุณอีกรอบแบบนี้เป็นไปได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ คนรักหลายคู่เกิดขึ้นจากความเป็นเพื่อนนี่แหละ เพราะฉะนั้นใบนี้ยังไงก็แล้วแต่ดีทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกันไปยาวๆ หรือพัฒนาจากเพื่อนเป็นคนรักก็ดีทั้งนั้นนะครับ รับไว้นะครับ โอเคครับ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกดติดตามไว้กด subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ